เปิดตัวล้อใหม่จากค่าย Lenso MX กับลาย LANDKING เนี่ย เอาไงพาซูมเลย สมัยยุคนี้ 2025 เข้า 26 ต้องทรงลุงครับ สวยมาก ไงใครกำลังหาล้อแล้วเป็นล้อแท้จากค่ายนี่ครับ Lenso อยู่ในตระกูลของออฟโรดคือ MX ครับ และย้ำอีกครั้งลายนี้ครับ MX LANDKING ตัวนี้เป็นสกรีนเลเซอร์ และตัวนี้ย้ำอีกครั้งเป็นล้อ Lightech Plus สวยมาก ย้ำสเปคล้อตัวนี้เป็นขอบ 17 นิ้ว กว้าง8ครึ่งออฟเซ็ตบวก 27 ตัวนี้เป็นล้อ Lightech Plus คือเบาแต่ยังแข็งแรง ต่อวงหนักเพียง 9.81 กิโล แต่รับน้ำหนักได้สูงสุดคือ 1,100 กิโลกรัม ว่าสวยเบาแกร่งดุหล่อ และเป็นสีแรกที่เปิดตัวคือสีดำด้านมาที่ร้านแล้ว ตัวนี้มีด้วยกัน 2 สีคือดำด้านและดำเงาขอขึ้นรูปให้ดู ใครได้สีไหนแจ้งได้เลย จากราคาโปรโมชั่นสำหรับตัว MX Lenso LANDKING ตัวนี้จะชุดละ 25,000 บาท พร้อมมีการติดตั้งใส่ถ่วงตั้งศูนย์ให้ครบเลย หรือต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีและมีเงินปลายทางด้วย เช่นเดียวกันอยากได้ตัวนี้ LANDKING มีจำหน่ายที่ปทุมธานี love dear อะไรเท่านั้นครับ